โหหลายคนเสียดายมากเลย GDH ออกมาประกาศระงับหนังเรื่องนี้ใช่ไหมฮะ
อ้าวก็เพิ่งบวงสรวงไปไม่ใช่เหรอคะ
ใช
เพิ่งประกาศเปิดตัวไปเพิ่งบวงสรวงไปงานนี้บอกเลยว่าหนึ่งในหนังที่โปรเจกต์นี้มีน้องพีพีแล้วก็มีคุณอิงฟ้า
่
แล้วบอกว่าโปรเจกต์ดี Working Title เนี่ยบอกเลยว่าเพราะแถลงข่าวเตรียมตัวมันใหญ่มาก พี่ๆสื่อมวลชนไปรวมตัวกันก็หนักพอสมควรว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่โอ้โหหลายคนติดตาม เปิดกล้องเมื่อไหร่ฉายเมื่อไหร่เนี่ยถามต่อ
เตรียมถล่มทลายเลยนะฮะ นี่ก็เห็นนี่คือพีพีและคนทางขวาก็คือคุณบอสกุโนเนาะเป็นผู้กำกับนั่นเองนะฮะ ทางบริษัท GDH 559 จำกัด อันนี้เป็นหนังสือที่เขาเอาชี้แจงเนาะ
ครับ
ขอแสดงความเสียใจที่ต้องแจ้งแฟนๆให้ทราบว่าภาพยนตร์โปรเจกต์ D Working Title ต้องประกาศที่ได้ประกาศเปิดตัวไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา มีเหตุจำเป็นต้องระงับการถ่ายทำเนื่องจากความไม่ลงตัวของระยะเวลาในการเตรียมงาน ก็ช่วงก่อนที่ได้ประกาศไปนะฮะพีพีก็ได้เตรียมความพร้อมอย่างหนักเลย ในเรื่องของบทในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะฮะแต่กำหนดการเปิดกล้องที่ใกล้จะมาถึงพีพีกังวลว่าจะทำได้ไม่สมบูรณ์แบบเพียงพอ ก็เลยปรึกษาผู้กำกับนะครับขออนุญาตด้วยเงื่อนไขต่างๆ เช่น สถานที่สภาพอากาศฤดูกาลและปัจจัยที่สำคัญที่ส่งผลต่อการถ่ายทำจึงเข้ามาปรึกษากับบริษัทเพื่อหาทางออกร่วมกัน จากความไม่พร้อมปัจจัยต่างๆนะฮะบริษัทเลยตัดสินใจระงับการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ออกไปก่อนเพื่อความสมบูรณ์แบบครับ ทางบริษัทขออภัยนักแสดงทีมงานผู้ที่เกี่ยวข้องและแฟนๆของภาพยนตร์ที่รอชมเรื่องนี้ครับ
มองไปสองมุมแล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะสิ่งหนึ่งคือที่เขาประกาศมาเป็นกระดาษแผ่นนี้หรือว่าที่แชร์กันเนี่ยพี่ว่าชัดเจนในเรื่องเราให้คำตอบนะแต่สิ่งหนึ่งคืออย่างที่บอกว่าอะไรก็ตามที่มันยังไม่ 100% เต็มถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นโดยการที่มีปัญหาซ้ายขวาอยู่เนี่ย พี่ว่าก็น่าจะระงับน่าจะหยุดเนาะ
ใช
แล้วก็รวบรวมทุกอย่างมัน
่
100% พร้อมเมื่อไหร่ก็ว่ากันแต่แฟนคลับจะเปิดกล้องเมื่อไหร่จะใช้เมื่อไหร่ยังไงเขาก็รอดูอยู่แล้วค่ะ
จริงๆครับเราเชื่อมั่นในการทำงานแบบสมบูรณ์แบบของพีพีและทีมงาน
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ